เรืองอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ โดยสารรถสามล้อเครื่องนะครับ แล้วก็พลิกคว่ำบนถนนบายพาสของกรมทางหลวงนะครับ ที่นำส่งโรงพยาบาลดอนตาลครับ ก็สรุปบาดเจ็บสามคนชายสองหญิงหนึ่งนะครับ ถนนที่เกิดอุบัติเหตุเป็นถนนของ
ซึ่งก็ผมดูตัวเลขคร่าวๆจากที่ทางเจ้าหน้าที่ทางปภได้ สรุปให้ในแต่ละวันแล้วก็รู้สึกว่า ของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ น่า ไม่น่าหนักใจนะครับแปลว่าไม่ถึงกับเป็น พื้นที่ที่มี ปัญหารุนแรงหรือมีเป็นปัญหาที่เป็นที่เป้าที่สังเกต อยู่ในลำดับที่หกสิบสี่
เจ็ดจุดสี่ห้านาฬิกานะครับ ก็ทัศนวิสัยไม่ดีมืดด้วยนะครับ รายนี้ญาตินำส่งโรงพยาบาลมุกดาหารครับ รายงานผลการปฏิบัติงานก่อนนะครับ วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ รายไม่มีผู้เสียชีวิตเช่นกันนะครับ ผู้บาดเจ็บปีที่แล้วสองคน ปีนี้สามนะครับ ก็เพิ่มหนึ่งคน สำหรับจุดตรวจหลักนะครับ ยี่สิบเอ็ด จุดตรวจ สี่ อำเภอนะครับ มีผู้ปฏิบัติงานอยู่ หกร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับ สำหรับอำเภอดำเนินคดี ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยขณะขับรถนะครับ เรียกตรวจความเร็วเกินกำหนดนะครับ ขับรถเร็ว เรียกตรวจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ ถูกดำเนินคดี สิบ คน
ก็ขอเรียนต่อพี่น้องประชาชน ชาวมุกดาหารที่เคารพทุกท่านว่าการปฏิบัติงานในช่วงเจ็ดวันอันตรายของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ในนามของศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดมุกดาหารได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมในการเตรียมการป้องกันและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งคนมุกดาหารและคนที่สัญจรไปมานะครับ ที่ผ่านจังหวัดมุกดาหารตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งต้องการที่จะให้การดูแลช่วยเหลือผู้ที่สัญจรโดยเฉพาะทางรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่เนี่ย มีความปลอดภัย และก็สามารถที่จะ ลดจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตลงจากในปีที่ผ่านๆมา ซึ่งจากยอด ข้อมูลการปฏิบัติงานและข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดมุกดาหารในช่วงเจ็ดวันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ห้าสิบห้า นะครับถึงวันที่ สอง มกราคม ห้าสิบหก นะครับที่ผ่านมา จังหวัดมุกดาหารมีผู้เสียชีวิตนะครับ จากอุบัติเหตุเนี่ยจำนวนหนึ่งคนนะครับก็เหตุเกิด ในพื้นที่อำเภอไม่ใช่อำเภอเมืองนะครับเป็นอำเภอที่ไกลออกไปจาก ตัวจังหวัดกับอำเภอดงหลวงมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับแล้วก็มียอดผู้บาดเจ็บจำนวนยี่สิบแปดคน แล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเก้าครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็น อุบัติเหตุที่มีปริมาณที่ ปานกลางค่อนข้างน้อยนะครับแต่ตามหลักสถิติจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ถ้าจัดลำดับทั่วประเทศ ที่มีอุบัติเหตุและความสูญเสียเนี่ยของเราก็จะเป็นลำดับที่ หกสิบสี่ นะครับ จึงถือเป็นลำดับที่มี อุบัติเหตุและเหตุการณ์เกิดขึ้น จะเรียกว่าเบาบางก็ได้นะครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ระแวดระวังการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบและมีการบูรณาการที่ดีของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทางตำรวจภูธรนะครับ ทางสาธารณสุขและโรงพยาบาล แล้วก็ ทางปกครองจังหวัดทางอำเภอต่างๆนะครับ ที่ร่วม บูรณาการกับองค์กรปกครองท้องถิ่น และก็องค์กรภาคเอกชนต่างๆ ทุกส่วนราชการได้เข้ามาร่วมในการสนับสนุนการทำงาน การปฏิบัติในจุดตรวจและจุดบริการต่างๆนะครับ ด้วยความเข้มแข็ง จากยอดการปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่า ผู้ ที่ต้องถูกตรวจตราหรือดำเนินคดีเนี่ย สถิติก็ยังคง มีผู้ที่ ปฏิบัติฝ่าฝืนหรือปฏิบัติผิดกฎหมายอยู่ใน ประเด็น เดิมๆอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เช่นการไม่คาดเข็มขัดนิรภัย การไม่มีใบขับขี่ การไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับ แล้วก็ยอดข้อมูลของผู้ที่เสียชีวิตและก็บาดเจ็บหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ตามข้อมูลที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่นี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจาก การ ประมาท การเมาสุรานะครับ แล้วก็ การปฏิบัติฝ่าฝืนกฎหมายในส่วนต่างๆนะครับ ซึ่ง แม้จะมีจำนวนไม่มากแต่ว่าทางจังหวัดมุกดาหารหรือศูนย์ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเราก็ไม่ประสงค์ที่จะให้เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าการทำงานในส่วนนี้ของศูนย์จังหวัดมุกดาหารได้ ดำเนินการไปด้วยความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่นะครับ ก็ ทำให้งานออกมาค่อนข้างจะเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ ก็มีอาจจะมีความไม่สบายอยู่ที่มีผู้เสียชีวิตนะครับ มีผู้บาดเจ็บบ้าง นะครับ ก็ถือว่าเป็น ยอดตัวเลขที่รับได้นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่มีการประเมินสรุป สถานการณ์แล้วก็ปิดศูนย์ไปแล้วนะครับ ก็ได้ขอบคุณแล้วก็ได้สรุปบทเรียนต่างๆในการทำงานในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะ หามาตรการหรือเพิ่มมาตรการในการที่จะทำงานในช่วงเทศกาล สงกรานต์หรือเทศกาลสำคัญที่มีผู้คนสัญจรไปมามากๆในช่วงโอกาสต่อไป หรือการปฏิบัติในช่วงปกตินะครับ ซึ่ง ในเขตเมืองนี่ก็มีรถลายานพาหนะเพิ่มมากขึ้น อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ก็ ในช่วงของเจ็ดวันอันตรายที่ผ่านมาของมุกดาหารก็มีข้อมูลอย่างที่ผมได้นำเรียนเพียงเท่านี้ครับ